ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้เป็นแบบ timeless นะคะ ก็คือดูเวลาไหนก็จะเป็นคำทำนายในระยะเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็เป็นคลิป random ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าเขาจริงจังกับคุณไหมนะคะกวางคิดว่าในหัวข้อนี้ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรืออาจจะเป็นคนมีคู่นะคะ แล้วก็ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือจะแอดไลน์ ID มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะใบแรกเป็นไพ่ High Priestess นะคะ ความสัมพันธ์ในคลิปนี้นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับการเปิดเผยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ สามไม้ค่ะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ อยู่กันไกลค่ะนะอยู่กันคนละทิศคนละทางนะคะ ต่อมาค่ะ10ไม้นะคะ แล้วก็อัศวินถือไม้ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันเองนะคะ ก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะกวางคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะนะอาจจะมีหลายคนเข้าหาเขานะคะ นะ แล้วก็ทำให้คุณหนักอกหนักใจนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่9เหรียญค่ะ เขาอาจจะแสดงตัวว่าตัวเขาโสดก็ได้นะ คุณคบกับเขา คุณคุยกับเขาเนี่ย แต่คุณอาจจะไปรู้มานะคะ ว่าเขาเนี่ยบอกคนอื่นว่าเขาโสดนะคะ หรือว่าเขาไปนู่นไปนี่ไปนั่นแบบอิสระเลย โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของเรา ไม่ได้บอกเราว่าไปไหนมาไหนนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์นี้ยังเป็นคู่กันอยู่หรือเปล่านะยังจริงจังอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วมันมีไพ่10ไม้ขึ้นมาค่ะ กวางคิดว่าคุณก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ รู้สึกเหมือนแบบ หนักกับความสัมพันธ์นี้พอสมควรเนาะ บางทีเนี่ยมีอะไรกันเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดกัน ไม่ค่อยได้เคลียร์กันนะคะ บางทีเนี่ย คุณอาจจะมีชีวิตประจำวัน อยากจะเล่าอะไรสักอย่างเนี่ยให้เขาฟัง แต่ว่า เรา กลัวว่าเขาอาจจะรู้สึก เปลี่ยนไปก็ได้นะคะนะก็ทำให้เราต้องแบกรับความรู้สึกแบกรับเรื่องราวต่างๆเนี่ยเอาไว้กับตัวเองนะคะ คราวนี้เรามาดูต่อนะคะ มีไพ่2เหรียญค่ะ หรือความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณยังลังเลอยู่ก็ได้ หรือว่าตัวเขายังลังเลอยู่เนาะนะ หรืออาจจะมีคนเก่าๆของเขาหรือของเราก็ได้ค่ะ มาวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าสรุปแล้วเธอจะเลือกใคร เธอจะคบฉันหรือว่าจะคบคนเก่าเนาะ นะคะแหม มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่6ไม้ค่ะ อาจจะคุยกับคนต่างถิ่นก็ได้นะคะนะต่างถิ่นต่างแดนต่อมาค่ะ เป็นไพ่1ไม้ค่ะ กวางคิดว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะ มีเรื่องของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าเหมือนตัวคุณเนี่ยนะคะ ก็พยายามให้โอกาสเขา มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของคนอื่นก็ได้นะ อาจจะเป็นปัญหาอื่นๆก็ได้นะ เขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณนะคะ หรือเขาอาจจะมีความแบบไม่สม่ำเสมออย่างเงี้ย แต่ตัวคุณก็ยังคงรู้สึกอยากจะให้โอกาสเขาอยู่ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะ นะ มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่5ถ้วยนะคะ แล้วก็4เหรียญค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่ พอไม่ชัดเจนแล้วเนี่ย แล้วเขาก็ยังคงทำกับเราเนี่ย หวงเรา หึงเรานะคะ นะ ทำเหมือนแฟน ทำเหมือนเป็นคนพิเศษ แต่ว่าไม่ได้มีความชัดเจนให้กับเรานะคะ ยังไม่มีแผนในเรื่องของอนาคตนะ แล้วเราก็มีความสงสัยค่ะ ว่าตัวเขาเนี่ยจริงจังกับเราหรือเปล่าเนอะ กวางคิดว่ามันไม่ใช่แค่ในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยนะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคู่กันด้วยค่ะ เป็นคู่เราก็อาจจะสงสัยค่ะว่า เหมือนตัวเราอะพยายามผลักดันความสัมพันธ์นี้อยู่คนเดียวเลย แล้วสรุป อยากจะไปด้วยกันไหม นั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า ความสัมพันธ์จะไปในรูปแบบไหนนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาจริงจังกับคุณอยู่หรือเปล่านะคะ King of Swords ค่ะ ไม่ติดมือต่อมาค่ะ King of Cups นะคะ แล้วก็ Empress ค่ะ ตามด้วย1เหรียญค่ะ3ถ้วยค่ะ จริงจัง จริงจังแน่นอนค่ะ จริงจัง จริงแท้แน่นอนนะคะ ใครที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ตัวเขาก็อยากที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ของคุณเร็วๆนี้นะคะ อยากให้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องนะคะ จริงจัง ชัดเจน เนี่ย 1เหรียญ แต่ว่ามันอาจจะ ช้าหน่อยนะคะ ช้าหน่อย ไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บเลยนะคะ เนี่ยเขายังคงรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ถูกใจ เป็นคนที่ถูกสเปคนะคะ อยากที่จะดูแล take care คุณอยู่นะคะไพ่ King of Swords ขึ้นมาใบแรกกวางคิดว่าเขาก็ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของเขาเหมือนกันนะ ว่าตัวเขาอะรู้สึกจริงใจกับเรานะคะ อยากที่จะไปต่อนะคะ หรือว่าถ้ามีเรื่องราวอะไรเขาก็อยากที่จะแก้ไข อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับเรานะคะ เหมือน เขา ฝันว่าจะมีปลายทางร่วมกันกับเรานะคะกวางขอดูไพ่เพิ่มนิดนึงนะคะ5ดาบค่ะ แต่ติดตรงที่บางทีอ่ะคุณสองคนอาจจะ ชอบเอาชนะกันก็ได้นะคะ หรือว่าแบบไม่เข้าใจกันก็คือปล่อยเลยตามเลย ไม่พยายามที่จะปรับตัวเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นข้อเสียเนาะ ต้องพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากัน แล้วถึงความสัมพันธ์เนี้ยถึงจะได้ไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ6ถ้วยนะคะ ถึงแม้จะมีคนเก่าเข้ามา ตัวเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ ตัวเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เขามองที่ปัจจุบัน เขามองที่ณตอนเนี้ย ณเวลาเนี้ย เขาอาจจะมีคนเก่าเข้ามาจริง แต่ว่า คนเก่าเนี่ยอาจจะมีปัญหา เคยเป็นครอบครัวมาก่อนนะคะ มีเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ย มีเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเงี้ย คือต้องเคลียร์ปัญหากัน แต่ไม่ได้หมายถึงว่า เขาไปคุยกับคนเก่า เพราะว่าเขารัก หรืออะไรแบบนี้ คือความรู้สึกกวางคิดว่ามันน่าจะหมดไปแล้ว มันมีแต่ปัญหาที่คนเก่าน่าจะฝากไว้นะคะ นะเขามองกับเราเนี่ย มองอนาคตนะคะมองอนาคต ขอดูอีกหนึ่งใบค่ะ แฮงแมนค่ะ ปัญหา ที่เขาเคยมีคนเก่ามันเป็นปัญหาที่ค้างคามานานนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเงินอย่างที่กวางบอก เรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเคลียร์แล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เขาอยากที่จะมาเริ่มใหม่กับคุณ อันนี้ ไม่ได้อ่านอวยนะ <laughs> คือมันขึ้นแบบนี้จริงๆนะคะ 1เหรียญเลข1นะคะ คือการเริ่มต้นใหม่ นะคะ คือการเริ่มต้นใหม่กับเราเนี่ยแหละนะ นะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็3ถ้วย อ่ะ กวาง แจงเลย แจงไพ่เลย ทุกคนจะได้แบบรู้ไปด้วยเนาะ 3ถ้วยก็คือการ celebrate เนาะ ก็คือเขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปได้ตลอดรอดฝั่ง แบบเนี้ยนะคะ เผื่อใครสนใจจะมาเรียนไพ่ กับกวางนะคะ กวางก็สอนนะ นอกจากในการดูดวงส่วนตัวแล้วก็ยังคงสอนไพ่นะคะ นะ มีเท่าไหร่ก็ให้หมดเลยไม่กักนะคะ มาดูความคิดของเขากันค่ะ นะ Temperance ค่ะ ความคิด แล้วก็ Emperor ค่ะ ความคิดที่มีต่อคุณเนาะเราก็ Strength นะคะ ถ้าณตอนนี้ เขาหายไปจากชีวิตคุณน่ะกวางคิดว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมา เดี๋ยวเขาก็ทักมาเดี๋ยวเขาก็กลับมานะคะนะ แต่เขาก็อาจจะ ไม่ได้ทักมาหวานมากนะคะ กวางคิดว่ามันออกมาแบบแข็งๆมากกว่าเนาะการทักมาของเขาอาจจะแบบดูฟอร์มเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ถ้าเราอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อเราบางทีเราก็อาจจะต้อง ignore ไปนะคะรอให้แบบอารมณ์เย็นๆก่อนอารมณ์ดีๆก่อนแล้วค่อยมานั่งคุยกันว่าจะเอายังไงนะคะ ต่อมาค่ะไพ่5เหรียญค่ะเขากลัวว่าคุณน่ะจะรู้สึกแย่กับเขานะ นะคะเขาเป็นห่วงความรู้สึกของคุณนะ แล้วเขาก็ รู้สึกผิดนะถ้าเกิดเขาทำอะไรผิดมานะ เขาก็รู้สึกผิดที่ทำให้คุณไม่สบายใจอยากที่จะปรับตัวเข้าหาคุณเพราะว่าไพ่ Temperance ไพ่ Strength เนี่ยคืออยากที่จะปรับตัวเข้าหาคุณนะคะเพราะว่า เขายังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจเขาที่สุด ดีที่สุดณตอนนี้นะคะ นะแต่คุณอาจจะต้องลดความดุนิดนึงนะ นะไพ่ Emperor ไพ่ Strength เนี่ยมันก็เป็นไพ่ที่ดุเหมือนกันนะคะเราอาจจะต้องลดความดุนิดนึงนะคะ ต่อมาค่ะสี่ดาบค่ะ เขาไม่อยากให้คุณเครียดคิดเยอะคิดมากนะคะขอขยายสี่ดาบนิดนึงค่ะ ไม่อยากให้คุณคิดเยอะคิดมากในเรื่องที่มันผ่านมาแล้วอยากให้คุณแบบ ให้มันจบไปอ่ะ นะบางคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นแก่ตัวหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินหน้าต่อเราก็อาจจะต้องมองข้ามสิ่งนั้นไปแล้วก็ ค่อยมาคุยทีหลังก็ได้นะคะอ่ะ มาขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยค่ะว่าณตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ7ไม้นะคะ5ไม้ Hierophant ค่ะ3เหรียญแล้วก็ตามด้วย7ถ้วยค่ะคิดถึงคุณอยู่นะ ดูเหมือนณตอนนี้ค่ะเขากลัวการทะเลาะมากๆเลยนะคะหรือในหัวเขาอะออกแนวแบบตีกันเองอะ จะติดต่อเราดีไหมนะจะคุยกับเราดีหรือเปล่าจะเข้ามาขอโทษดีไหมหรืออะไรเงี้ยคือในหัวเขาก็ยังคงตีกันเองอยู่นะ ดังนั้นก็อาจจะต้องให้เวลาเขานิดนึงในการปรับในการจูนตัวเองนะคะ เขาอยากทำให้ทุกอย่างมันถูกต้อง โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่มีกับคุณ ถ้าณตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้รับการเปิดเผย ไม่ชัดเจน เขาก็อยากทำให้มันชัดเจน อยากให้มันไปใน step ต่อไป ถ้าความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้เป็นคู่กันอยู่ เป็นแฟนกันอยู่ เขาก็อยากให้มันก้าวหน้า นะคะ อยากให้คุณรู้จักครอบครัวของเขานะคะ 3เหรียญรู้จักครอบครัวของเขา รู้จักเพื่อนของเขา รู้จักสังคมของเขานะคะ ก็ขอดูไพ่ข้อความหน่อยค่ะว่า เขามีความในใจอะไรที่อยากจะฝากบอกมาไหม นะคะ เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป เนี่ยถ้าเราเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป เราก็อาจจะต้อง เพลาๆลงหน่อยนะคะนะ ต่อมาค่ะ เขาชอบคุณนะคะ แล้วเขาก็อยากที่จะพิสูจน์ตัวเขาเองนะคะ อยากจะทำให้คุณเห็นว่าเขาชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ต่อมาค่ะ เขาอยากที่จะอยู่ใกล้ๆคุณค่ะ นะ แล้วก็ เขานะคะยังคงอ่าน ข้อความที่เคยคุยกับคุณนะคะ น่าจะเป็นข้อความก่อนที่ทะเลาะกันหรือเปล่านะข้อความแล้วก็ดูรูปเก่าๆด้วยนะคะ นะนี่ก็คือเรื่องราวความรักของชาว ธาตุไฟนะคะกวางขอเปิดไพ่ Angel นิดนึงนะคะ ขอดูไพ่ Angel หน่อยค่ะ แนะนำหน่อยนะRomance Take action นะคะ ถ้าคุณ อยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้บางทีเราอาจจะไม่ต้องรอให้เขา take action ก็ได้นะ เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ take action เอง ฝ่ายที่แบบ ติดต่อไปก่อนก็ได้นะคะนะ หรืออาจจะพูดก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ แสดงให้เขาเห็นก่อน มันก็ได้อะนะคะนะ ความสัมพันธ์นี้ยังเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถไปต่อได้อยู่นะคะไพ่ยังขึ้นว่า yes อยู่นะยังไปต่อได้นะคะ คำตอบจากไพ่นางฟ้าแล้วนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ รายละเอียดที่กวางต้องการก็คือชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขานะคะ เป็นชื่อเล่นก็ได้ เพราะกวางต้องใช้ในการที่แบบอธิษฐานกับไพ่เนอะ ไม่จำเป็นต้องมีวันเดือนปีเกิดก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทราบนะคะ วันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ